ถึงไหนละ
ถึงนี่มึงนะ
ไอ้ที่ยิงไม่โดน
ไม่ตัวเองอันไหนวะ
จอก
อันนี้เหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ย
เออตายห่าไปแล้ว
เอาแล้วกูสวัสดียังไงไอ้ยู ขอกราบสวัสดีทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะครับวันนี้ก็กลับสู่รายการ JakeINblack นะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม เกมอะไรวะ
R E P O
อ้าว R B D O
อ่า R.E.P.O. นะครับ อ่าวันนี้แขกรับเชิญผมก็
ตายหายแล้ว
ไอ้ซัดไอ้เหี้ย แขกรับเชิญวันนี้ผมมีพี่ยูแล้วก็พี่พี่อะไรครับ
ยิงโดนได้ยังไงวะ
เออพี่พี่ครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
อ่าโอเตโคลิโอฮะโอเตโคลิ
อ๋อครับโอเคยิโคนะครับผมเลยครับ วันนี้เราก็จะเป็นหุ่นยนต์แก๊งสามชาติที่จะไป
อ่าไม่ถามกูเลยสักคำ
ปล้นบ้านผู้โชคดีนะครับเออ
แม่งลืมกูมาด้วยไอ้เหี้ยเท้าใจวะออกเกมแม่ง
กู สัตว์ใจเย็นอายุ
เย็ดเค
อ่าและแขกรับเชิญผมก็คืออายุนะครับเออ
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้
ตอนนี้เราต้องซื้อ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เรามีเงินมีเงินเพิ่ม ยี่สิบเอ็ดบาท
ใช่
พี่ซื้อพี่ซื้อไอ้เพิ่มเพิ่มยก ยูจะเอาใช่ไหมงั้นยูเอานั้นไปพี่ขอ
โอเค ผมขอเอ่อกับดักนะเอาไว้ เอาไว้เล่นหน่อยเผื่อเจอตัวอะไรดีๆ
พี่พี่ซื้อเข้าไปแล้วนะอันหนึ่งนะ
อันนึงเหรอ
ใช่ พี่ซื้อไปตอนชุบเองอะ
โอเค
ใช่ใช่
เออหลัง
อยู่กับผม Y
หลังกล้องไม่มีอะไรครับ
Y E Gaming and S ครับผม
หลังกล้องไม่มีอะไรเออ
and S and S
พอพี่ stamina เพิ่มนะ
หลังก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละไม่มีอะไรทั้งนั้น
โอเคได้ได้ได้ ไป
อ่าเหลืออีกเหลืออีกสิบห้าบาทอยากเอาอะไรเพิ่มไหม
เอา
เอาเลือดไหม
เอาเลือดเอาเลือดดีกว่า
เพราะว่าเลือดเลือดพี่เลือดพี่ซื้อไปให้แล้วคนละอัน
ใช่ ไอ้ยูอย่าทุบกูนะ
กับพี่กับเองนะ
มึงอย่าทุบกูนะ
พี่ one shot นะพี่ one shot นะพี่ one shot นะแต่ชุบไม่ได้นะ
เออ อย่า
ผมตีพี่ไปเยอะแล้วนะไม่เป็นไร
มัน
โอ้ย
มันแค่มาตีเล่นๆเฉยๆ
มันเป็น
อ่ะซื้อ
เนี่ย
มันเป็น
ซื้ออีกไหม
มันเป็นโอ้ยยิงแม่ง
ไม่น่าใช่พี่
ไรประโยชน์
อืมไอยพี่ผมขอนะผมขออันนี้นะเอ้ยเดี๋ยว
อันไหนอ่ะ
เออ อะไรดีวะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งดีกว่ายังไม่ค่อย
โอ้ยอันนี้มัน มันมันเพิ่มเลือดหรือเปล่าวะ
เพิ่มเลือด
New upgrade
ไม่อยากได้เท่าไหร่เพราะว่า
เพราะว่าเลือดไม่น่ามี
ไอ้เหี้ย
เออเลือดไม่น่ามีไม่ต้องเอา
ไอ้เหี้ย
หลบก่อนกูหลบก่อน
ช็อตอย่างเหี้ยเลย
อะไร
อะไรอ่ะ
คือแบบว่ากูหยิบ กูหยิบปืนขึ้นมาแล้วพี่เขาหันมามองหน้ากูเหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
จังหวะที่กูกำลังจะเตะเตะหลังไงเหี้ย
เฮ้ย
โคตรเหี้ยเลยเหี้ยเอาเอาเอาของมาซื้อเราจะเริ่มเกมไอ้เหี้ยนานแล้วเนี่ย
เอาเอาเอาอันนี้ไป สักอันหนึ่งก็ได้มันเงินเหลือเงินเหลือเว้ย
โอเค เออเงินเหลือโอเคอ่าเอาไปให้หมด
งั้นเดี๋ยวขอเพิ่มขอเพิ่ม
ครับเดี๋ยวต่อไปก็เงินหมดละ
อ่า เก้าพันแล้วอ่ะ
อ่ะพอละ
พอแล้ว
กดเลย
เหลือวะเหลือวะ
กดเลย ไปไปไป
ไม่เอาเหมือนตาที่แล้วนะ
<laughs> เหมือนตาเหมือน
มา
กูท้อเลยอ่ะตายกันหมดเหลือกูคนเดียว
ตา เออ
อันนั้นโคตรคอนเทนต์เลย
ไปไป คอนเทนต์จริง
โคตรระแวงกันนะ
อืม ไปเรามาเจอบ้านผู้โชคดีดีกว่า
ขอไม่เอาบ้านหลังนั้นก็พอ
ไอ้ไอ้ระแวงมันเท่าไหร่อ่ะไอ้ผม
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
รอดได้ไงเนี่ยประเด็น
เดี๋ยวเดี๋ยวนึง
แจกแจกใจแจกใจเลือกก่อน
แจกก่อนเอาของผมอันเนี้ย
อ่าอ่าใช่อันนี้ของพี่
โอเค อันนี้อันนี้ของใครกำลังของผมใช่ไหม
ของกู
ไม่ไม่ใช่ของของของ
อายุ
กูไม่มีเลย
ของยูของยูอันนี้ของพี่
โอเค ระเบิดใครระเบิดใคร
เออตอนนี้เลือดปีหกน่าจะพออยู่มั้งไม่เป็นไร
ระเบิดน่าจะของ
โอเค
งั้นเก็บเก็บลงกล่องนะ
เก็บลงกล่องมาก่อนพี่
โอเค อ๋อโอ้ย
เออ
โทษพี่
เฮ้ยแท็บเปอร์
เออ งั้นพี่ขอระเบิดนะพี่ใช้เป็น
ได้ได้เดี๋ยวผมเล่นนี่เองกับดักเอง
แล้วแท็บลงอ่ะแท็บป่ะ
เอาแถบคนละอันก็ได้นะ
คนละอันคนละอันอายุเอาเอาเอาไปใช้
โอ้ โหผมผมต้องใช้เลยเหรอแท็บอ่ะ
เออเฮ้ย
อุ้ยกูกดอะไรอ่ะ
ใช้ดิ
มึงกดกดเก็บ มึงมึงไปกดกดคลิกไง
อ๋อ มัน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 ไอแท็บเนี่ยมันจะใช้ยากนิดนึงเลยเพราะว่า
อืม
มันมันต้องรอให้ไม่ใช่มันต้องรอให้แท็บมันกลายเป็นสีแดงแล้วก็วางได้
แท็บระเบิดเหรอ
ใช่อ่ะกดนะ
แล้วก็ล่อมอนมาล่อมอนมาเดินเอาเลย
ไป ดูดิเราจะเจอบ้าผู้โชคดีหรือเปล่า แหวนแหวนแหวน
ไหนอ่ะ
อ่าจอดเลย
รู้แล้วตอนออกอะ
อื
พี่ว่านะตอนออกเราไม่ควรรีบเว้ยเราควรออกแบบค่อยๆออก
ม ใช่ เราก็ค่อยออกดี
ต้อง
เหมือน
กว่า
วิ่งเนี่ยชิบหายแน่
ผมใช่ไหม
อืม โอเค
เอ้าทำไมยาเหลืออันเดียววะ
ผมผมใช้ผมใช้ผมใช้พี่ผมใช้ผมใช้
ไม่พี่ พี่พี่ตอนออกอ่ะพี่
อ๋อใช่
ก่อนเข้าไปสำรวจพี่ต้องเช็คแมปทุกอย่างให้ดีก่อนเลยเหมือนผมอ่ะ
อืม
โอเค
พอเข้าใจแต่ว่า
ห้องนี้ห้องนี้อุ้ยติดอะไรวะ
แต่ถ้าแต่ถ้า
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมห้องแคบวะ
แต่ถ้าออกไม่ทันคอนเทนต์อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษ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 เป็นไรเปล่า
เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
คุยละวะไอ้หนา
เฮ้ยเฮีย
ทำนี้อะไรไปเนี่ยฮะ
เฮ้ยข้างหน้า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 
อุ้ยอะไร
อะไรอ่ะ
มีของใหญ่
ไหน
อ๋ออู้ของดีดิวะ
เอื้อ
มาเพื่อกัน
ไหน
อุ้ยยกได้ยกได้ยก
ดูดิ ยกได้ไหมยกได้ไหม
เออเออแตกแตกแตก
เฮ้ย มึงใครมันดันหลังกูเนี่ย
กูกูกู
เจ๊กอยู่ข้างหลัง
<laughs>
เจ๊กอยู่ข้างหลัง
มึงเอารถออกไปดิ
เออเอาเอาได้ได้อะ
ยกยกยกขึ้นเลยยก ยกยกขึ้นไปเลยก็ได้ยกขึ้นยก
อ่ะยกขึ้นมา
อ่
ขึ้นรถเลย
ขึ้นขึ้นขึ้น
ายกขึ้นรถยกขึ้นรถ
อือ
แล้วก็แล้วก็ให้เจ๊กให้เจ๊กดันให้เอาเอาไปเอาไปเข้าอ่ะ
โอเค โอเคระวังระวัง
เพราะว่าพละกำลังสองน่าจะยกได้คนเดียว
โอเคเอาอายุด้านด้านหลังด้านถึงกันหลังโอเคพอพอพอ
ดึงดึงอยู่ดึงอยู่เออยัดละเรียบร้อยไป
เดี๋ยวพี่ไปดูของนะ
โอเค กูต้องค่อยๆเนี่ยไอ้
พี่ผมมาด้วยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตายไปผมผมรู้สึกผิดอยู่ดิ
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วมึงเข็นมาช่วยกูทำไมเนี่
เฮ้ยอย่าชนกันแถวนี้
ไอ้
ย
ไม่เจ๊กเจ๊กเอาเจ๊ก
เหี้ย
มึงเอากลับไปก่อนดีไอ้เหี้ยเป็ด
เอาไปไว้เอาไปไว้ที่นี่เอ้ยเอาเอากลับไปเลย
โอเคอ่ะอ่ะโอเคโอเคโอเค
ขอโทษที่พูดคำหยาบ
เอาเอากลับไปลง
โอเคโอเค
เออขอโทษที่พูดคำหยาบนะโทษทีโทษทีอารมณ์พาไปนี่
อารมณ์พาไป
ไม่เป็นไรพี่เซ็นเซอร์ได้
ไม่เป็นไร เออเซ็นเซอร์ได้เหมือนกัน
อุ้ย
อะไร
เออประตูนี้อย่าเข้าดีกว่าผมว่านะ
อะไรมีอะไร
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
ของดีข้างในของดี
กูไม่ไปนะ
เปิดดูเลยดิตามสบายเลย
พี่
เหี้ย
ประตูนั้นกูให้เลย
ไม่ไปนะ
มันจะมีอะไรมั่งวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อะ ไม่รู้อะตัวอะไรบินได้ก็ไม่รู้อะลอยไปลอยมาอยู่
อ้าวแล้วรถเข็นไม่เอากลับมา
เอา ไอ้เหี้ย
มึงอะไรเนี่ยมึงเจกูให้เอารถเข็นกลับไปที่นู่นก่อน
ไม่ก็คือจะให้จะให้เอาของเนี้ยไปลงไปลงที่จุด
ก็คือไอ้
อ๋อ
ขาย
อ๋อ
เออไปจุดขายก่อนไอ้เหี้ยอันเบลเลอร์จะยัดตรงไหนหมดวะ
โอเคโอเคโอเค อ่าช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอามามาเอามาลง
ตายแล้วเพื่อน
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเอาของครบจำนวนมาลงนะ
เดี๋ยวมึงบอกไม่หมดเนาะไอ้เหี้ย เออใช่โอเคพี่ปล่อย
เดี๋ยวมันจะมันจะขายก่อน
ยูปล่อยยูปล่อย
เอาหมุนเอาเลยนะ
กูพยายามจะปล่อยอยู่
โอเค
ไปไป
เดี๋ยวแม่งแตกไอ้เหี้ย
พี่ไปจับผีกัน
ไปนำหน้าเลยนำหน้าเลย
ได้ได้ได้
ยังไงพี่เร็ว
ไหนไหน
ผมเปิดบทสวดเข้าไปเลย
บทสวดบทสวดหลวงพ่อไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
อะไรพี่ อะไรพี่ พี่ทำอะไร อุ้ย สวัสดีครับ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อไอตัวนี้เหรอเนี่ยที่ผมเห็นมันเดินไปเดินมาอยู่ ฮัลโหล
อะไรแล้ววะ
ไปไหนละ
มาเดินไปชั้นล่างนะพี่ไปไป
เอ้า ลงมาล่างเอ้ยช่างแม่งอะ
โอเค
อ่ะ
ไปไปไปปิดประตูไว้ปิดประตูไว้พี่ปิดประตูไว้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปตัว
เชี่ยมาอีกตัว
มันมีกี่ตัวเนี่ย เฮ้ย ยัดเค มันหมุนได้ ไอ้เหี้ย
อย่าพูดติอย่าไป
ชิบหาย
เชี่ย
อะไรของแม่งวะ
อืมเอาของมันวะ
ไอ้เหี้ยกบเชฟนี่มันเท่เป็นบ้าเลยว่ะ
เอาเหยียบหน่อย โอ๊ยโอ๊ย
ระวังระวังระวังเฮ้ยแถบแถบวางแล้วนะระวังนะ
เออเออเออ มาเหยียบ
เอาไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
มึงมาแค่นี้จริงเหรอ
เชี่ย
ไอ้เหี้ยกบเชฟมันเท่ว่ะพี่
เออกูรู้มันเท่
เก็บเก็บแท็บนะเก็บแท็บนะเก็บแท็บนะ
ได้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 
อย่าไปเหยียบนะเออเก็บแท็บเออ
เก็บแล้วเก็บแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป
มามามา
ข้างหลังก็มาว่ะ
อุ้ยเฮีย
อู้
โอ้โหเลเซอร์
หู อู้ laser beam โอ้โหเท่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 
หมอบนะหมอบนะถ้าเลเซอร์ถ้าเลเซอร์เข้าหน้าหมอบนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันเดินไปหาพี่นะบอกไว้ก่อน
พี่มันไปหานะ
มันไปหาพี่สองตัวเลยอ่ะ
ไม่ไปหมดเลยเฮียเคี้ยวอะไรไว้สัตว์ เฮียเวลาที่มึงยังมาเคี้ยวอีกเหรอ
กินนม
เดี๋ยวกู
อร่อย
เดี๋ยวกูตั้งนี้ไปดิ
กูกินนมโชผีอ่ะว่าไง
เอ้า อ้า
อ้าวอ้าวเรียบร้อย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 โดนแถบตัวเองเรียบร้อย้
โอ ยเย้ยกูไม่น่าไปเหยียบมันเลย
เละเต็มที่เลยเอาแล้วไอ้เฮียโดนกูอีกเอามึง
ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยต้องกดหนึ่งกูลืมไป
มีผีมา
ไอ้เฮีย หลวงพ่อโดนเต็มที่เลยเมื่อกี้นะฮะ
วางไว้ไม่ตรงนี้แหละ เดินมาเหยียบมันก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อ้าว
อย่าไปเหยียบนะเว้ย
ระวังเพื่อนเหยียบนะ
อย่านะอย่าเหมือนกูนะ
อ้าว งั้นผมยืนตรงนี้เลยพี่ไปดึงมันมา ไปเอามันมา
มึงจะเล่นยังไงใช่ไหมโอเค
มานี่มานี่ทุกคนเตรียมตัวแอบเดี๋ยวหลวงพ่อจัดการเอง
อ้าวไอ้ตัวใหญ่ตกไปแล้วอ่ะ
อะตัวไหนไปเหรอ
พี่พี่โยนระเบิดใส่มันแล้วมันตกไปแล้ว
เออช่างมันช่างมัน ดีแล้วไอ้เหี้ย
ไปรถเข็นหน่อย
รถเข็นมาอยู่
มันตายแล้วไอ้ตัวใหญ่ตายแล้ว
อุ้ย เจอของดี อือหือหนักมาก กระทะกำลังสี เฮ้ย
เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยระวังระเบิด
โอเคไอ้ยู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เทียบร้อย
เรียบร้อยดีนะไม่ไม่ตาย
ว้าย
โอ้ย
แต่ เอ้าพี่ตัวอะไรอ่ะ
รถรถเข็นรถเข็นอยู่ไหน
ตัวอะไรพี่ อุ้ยแม่งพ่นกด
วางนะไอ้ตัวพ่นกดนะ ไอ้เชี่ย เดี๋ยวกูเอางี้เดี๋ยวกูไปวางไว้แถว นี่ดีกว่าใกล้ๆที่ขายดีกว่า โอเค
พี่ทำอะไรอ่ะต้องช่างช่วยยังไงอ่ะ
เชี่ย
ช่วยไม่ได้ตอนนึงพี่ต้องอ้วกก่อนเออ เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเข้าปากแล้วก็ให้แล้ว
พี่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 ผมมีแท็บผมมีแท็บพี่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ยา
พี่พี่พี่เดินมาตรงนี้นี่พี่พี่พี่
เดี๋ยวอ้วกแบบเออ
พี่พี่พี่เห็น
เมาเมาค้าง
พี่
ไอ้เหี้ยเสียงเปลี่ยนเลยกู
พี่ล้างตา โอ้ชื่อหลวงพ่อพี่นะพูด
ไอ้เหี้ยหลวงพ่อวะ อ้าเหี้ยพัดลม เออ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 มึงหันไปทางอื่นเลย โอเค เออ
พี่พี่ดิ
Hello
เหี้ย
everybody,
เออ ยิน
do you hear me?
เอ้ยไปแล้วไปแล้ว จับกระทืบได้ไหมวะ
ไอ้ที่นี่น่ายิงจริงเลย
เข็นรถชนแม่งได้ไหมเออมันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้ว
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปจับกระทืบจับกระทืบ
โอ้ย
ทืบทืบทืบ
โอ้ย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 จะตายแล้วจะตาย
อุ้ยอะไรอ่ะ
หลบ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 
แล้ว จะตายแล้ว
จับมันยังไงอ่ะจับมันยังไงอ่ะ
จับจับช่วยกันจับช่วยกัน ดึงช่วยกัน จับจับมันโยกช่วยกันจับมันโยกช่วยกันลงพื้น
จับมันเยอะ
อู้
เออเรียบร้อย
เออเอาเรียบร้อยเข้าปากไปแล้ว
เข้าปากแล้วหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมควรทำไงอ่ะ
จะมาอ้วกใส่กันนะเพื่อนตายแล้วเนี่ย
เออ
เสียง
ควรทำไงอ่ะ
โคตรเสียงเลย เหี้ยเฮ้ยพี่ผมก็จะตายห่าแล้วว่ะไอ้เหี้ย
กินหอเบนซินซะแล้ว
เออ
กลับไปกลับไปฮิวยาไปอยู่
โอเค
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องท้ายท้ายเรือ
โอเคโอเคโอเค ได้ได้
ไอ้ท้ายบ้าน
ท้ายบ้านดิ <laughs> ท้ายรถไม่ใช่เหรอไม่ใช่ท้ายเรือ <laughs> เฮ้ยพี่ เราต้องหาของแล้วไว้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย ฉี่แม่ฉี่บอกวะ
เจ๊ก
อะไร
ว่าอยู่ตายแล้ว
ชิบหายแล้วไอ้แม่ชีใช่ไหม
ใช่
ชิมันอยู่ไหนตอนเนี้ย
อยู่ตายยัง
ไม่น่าเหลือ
เรียบร้อยไปแล้ว
เออ แล้วพี่อยู่ไหนอ่ะ
เจ๊เจ๊ช่วยหน่อย
ได้ได้
ยกยกยกถังแก๊สนี่ขึ้น
อ่ะ ปึ๊บ ได้อยู่อ่ะ เรียบร้อยไม่น่ารอด
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่หลบกัน
ไปชุบชุบชุบอยู่ได้
หลบเร็วหลบเร็วหลบเร็ว
ชุบอยู่ได้แล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ได้ไหม โอเคไปไปไป ไปเร็ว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 
ไปชุบกัน
เดี๋ยวพี่ระวังนะระวังนะ
เอี้ยผีแม่ชีมันมาจากไหนไม่รู้
อืมช่างแม่งเถอะ
เฮ้ยเอาเข้าเลยเอาของเข้าเลย
โอเค ปึ๊บ
เฮ้ยแต่เอาปืนเอาปืนไฟไว้
โอเคเอาอันนี้มาอุ้ยเชี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาหัวเอาหัวยูออกก่อน
เชี่ยเฮ้ยเออลืมไปเลย เกือบแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ว่ะเงินไม่พอก็ต้องเอาหัว
งั้นต้อง
ก็ต้องเอานี้ขายไป
เออได้
วันนี้มันจะเอาไปยิงผีใช่ไหม
โอ้ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยแย่ว่ะ
ไป
โอเครอยูเกิด
ชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน
อืม เกิดเลย
เล่นสองคนเล่นยากเกิน
ใช่โคตรยากเลยเลเวลเนี้ย อ
เฮ้ยืผีมาผีมา
ม อุ้ยเชี่ยเชี่ยผี
เฮ้ยเจ๊กเจ๊กเจ๊กพี่รู้แล้ว
ฮะ
เจ๊กจับจับช่วยกันจับช่วยกันจับแม่งช่วยกัน
โอเค เออ
จับไว้จับไว้จับไว้
เออจับไว้จับไว้ตีมันโอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้โย
ตายแล้วเจ๊
ไอ้เหี้ย
เจ๊กเจ๊กจับจับมันได้ไหมจับมันระยะระยะไกลอะระยะไกลจับได้ไหม
ไม่ได้ตายแล้วตายแล้ว
ทุบแม่งทุบแม่งทุบแม่งเร็ว
อืม ทุบทุบ
ไม่ได้ไม่ได้หนีก่อนหนีก่อนเจ๊เจ๊หนีก่อนเจ๊จะตายแล้วเจ๊
ไม่ได้โอ้ยโอ้ยจะตายจะตายแล้วจะตายแล้ว จะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า อุ้ย
เร็วเร็วเร็วออกมาออกมาออกมาถอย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 
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยพี่พี่รอผมด้วย
เฮ้ยหัวหัวเจ๊หัวเพื่อนหัวเพื่อนเอาหัวเพื่อนมา
เออ แป๊บนึงหลบมันก่อนหลบมันก่อนมันหลบยาก
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้เงียบไปก่อน ไปแล้ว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 
สัตว์ผีแมงมุม
ไหน
เมื่อกี้เห็นพอดี
โอเคมันมีหลายตัวเกิดไอ้เหี้ย
อยู่ขิดไปแล้ว
ขีดสองรอบเลยเหี้ยหลวงพ่อกู โอ้โหประตู
หลวงพ่อไม่คุ้มภัยเลย
เชี่ยประตู
ประตูติด
เชี่ยประตูเหี้ย
เราไปทางอื่นดีกว่า
ไปเถอะไม่ไม่ work ว่ะ
หาของข้างบนนี่
เชี่ย อืม
มีอะไรไหม
รู้มีหรือเปล่าต้องหา
ไม่มีขวดขวดใบ
หืม
ทำไมพี่วิ่งไม่ออกวะ
ไม่รู้เว้ย ไปสำรวจห้อง
เอาเอาขวดไวน์มาหน่อยขวดไวน์
ไหนอะ
นี่อยู่ข้างประตู
โอเค ปึ๊บอืม
ระวังแตกเลย
โอเคระวังอยู่ ระวังอยู่ <laughs>
เอาเอาเข้า
ชึบ เราระวังอยู่นะระวังอยู่นะอย่านะ
เฮ้ย เอาเครื่อง เปิดฝาก่อน ไม่มีอะไรเลย
อืมไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเจอแท็บ
ไหน
นี่จะเป็นแท็บอยู่ โอ้โห
โอ้โห โอ้โหสัตว์เดินอย่างยากไอ้เหี้ย
ไปทางไหนดีวะ
ซ้ายขวาไปได้หมดอะ
ข้างบนมีของไหม
เดี๋ยวผมขึ้นไปดู
มันยูขึ้นมาแล้วนะ ไม่มี
ไม่มี
ไป
ไม่มีไป
อาจจะต้องผ่านตรงนี้ไป
ใช่พี่ไปไหนก่อนซ้ายหรือขวาไปขวาไหม
เฮ้ยเสียงอะไรวะ โอเคขวาขวา พี่ไม่เห็นนะดูช่วยพี่หน่อย
อืมได้ผมดูอยู่โอเคมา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  โอเคไม่ไม่มีไม่มี
เปิดเกะเปิดอะไรดูหน่อยเนาะ
ได้ได้ได้ อย่าเสียวไหวเหี้ย
เปิดไปจ้าเอ motherfucker
เออใจเอ๋นี่เหี้ยร้องเลยนะ
เอานี้วนกลับไปที่เดิม
อืมเราต้องตรงไปข้างหน้า โอ้อย่างกว้างเลยวะ
อันนี้อะไรวะ อ๋อชั้นบน
อืม
บนไม่น่ามีอะไรมั้ง
ไม่น่ามีอะ แต่ข้างหน้าเราดิพี่ <coughs> สุดสุดโขยสุดสุดตุ๊ตา อยู่อย่างลึก
โหเฮียอะไรเนี่ยไม่เคยมาเลย
โอ้โหไม่เคยมาว่ะพี่
โอ้
อะไร
เจอจุดขายมือชีแม่งเอ้ยหาเงิน
โอเค หาเงินก่อน
เฮ้ยทีวีทีวีเจ๊ทีวี
อุ้ยทีวีเหรอ โอ้ยเหี้ย แต่ผมไม่ตกใจหรอกนะ
โอ๊ย
ไปแกล้งผมได้เออ โคตรเหี้ยเลย
เคยโดนเคยโดนไปแล้วเลย
โคตรเหี้ยเลยแต่ผมไม่สตันไงอุ้ยพี่พี่พี่
เฮ้ยผีผีผีมา
เอ้ย
เอ้าทำไมเป็นกูล่ะ
เอ้ย
มันไปหามันไปหาเจ๊กแล้วไปหาเจ๊กแล้ว
เล่นจูกับมันอยู่
มึงยังจะเห็นกูอีกเหรอ
ไอ้เชี่ยเอ้ยเอ้ย
โว้ยเอ้ย
แม่งเอ้ย
เดี๋ยวรอแม่งอ้วกออก
ไอพี่ผมได้ของดีเฮ้ยพี่เป็ด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็ดมาทำเหี้ยอะไร
เป็ด เป็ดอย่ามา อย่าอย่าโดนนะเว้ยเหี้ย พี่อ้วกไปก่อนครับ
เจ๊กเจ๊กพี่พี่จะอ้วกใส่ผีพี่จะอ้วกใส่เป็ด
ฮะ เออไปไปอ้วกใส่มันเลย
เจ๊ก เจ๊กจับแม่งจับแม่งโยนจับแม่งโยนลงถังเลย
แป๊บนึง
มันที่ไหน
ทำได้เหรอมันมันมันจะไม่ปี๊ใส่ผมอะ
ไม่ปีหรอก
เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เออล่วงลงไปแล้ว
เอ้ยได้มาแล้ว
เก็บเก็บออฟเก็บออฟเก็บออฟเร็ว
เฮ้ย โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว
เหี้ยอ้วกใส่เป็ด
เฮ้ยพี่ดูหน่อยดิเป็นไงวะ พี่อยู่ ขอดูอาการหน่อยดิ
เจอเจอเครื่องเจอเครื่องเซิร์ฟเวอร์
ไหนพี่กลับมาก่อนอย่าดื้อดิไปไหนแล้ว อยู่ไหนเนี่ย อ้าว
ไปแล้ว
โอเค ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่า อย่าอ้วกใส่กู
เออ
เฮ้ยพี่
กูแตก
อย่าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ล่อล่อมันโดนแถบล่อมันโดนแถบ ทุบมันทุบมันเจ๊กทุบมัน
ทุบอยู่ทุบทุบ
ยกมันโอ๊ยหนีก่อน
หนีเหอะไม่ไหวไม่ไหว
หนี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  ไปซ่อนไปซ่อนไปซ่อน
หยุดแล้วมาหยุดแล้ว
พี่เจอเครื่องเซิร์ฟเวอร์ค่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไปยังวะ ฮะ ไอ้พี่มันไปยังวะ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยสัตว์เอ้ยเสียงเดินเข้าที่ขาย
มาแล้วมาแล้ว
เจ๊กเจ๊กเจ๊กย่องย่องย่องไปย่องมา
โอเคโอเค
ไปหยิบไปหยิบ ไปหยิบเครื่องเซิร์ฟเวอร์
โอเคได้ได้
ยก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 
ไป
ยกแบงนู้นสิ
พี่พี่จะเดินนำหน้า อุ้ยเดี๋ยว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 หันก่อน
ดูหลังให้พี่ด้วย
เดี๋ยวได้ได้ไม่มีไม่มีไม่มี
เร็ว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 
โอเคไปไปไป ไปโอเค
ทางนี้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 
โอเค ไม่เห็นไม่เห็น อ่ะ
เดี๋ยวนะเจ๊กยกคนเดียวก็ได้นี่หว่า
อ่ะ
โอเค
ได้ไหม
ไม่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 ได้เอา ตั้งตั้งตั้ง
โอเค
มาพี่จะพี่จะขึ้นข้างหน้าก่อน
อ่ะเดินไป
มาเจ๊ก ไอเออ
อ่ะ ไป
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เออ ไปพี่
ขึ้นมา
เออไปผมไม่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ดึงสุดๆแล้วพี่ดึงสุดๆแล้ว
ผม ผมติดไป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  อุ้ย
เข้ามาเลย
โอเค
มาอีกเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง
โอเค โอเคยัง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 
เอ้ยไม่เป็นไรเงินเงินมันไม่พอละเงินมันไม่พอละ
โอเคโอเคโอเคขอขออย่างหนึ่ง
นะ
เออ เออ ไอพี่ชมช่วยผมหน่อยติดตรงนี้
แป๊บนึง นี่กำลังหมุนในเครื่องนี้ให้มันตั้ง มันตั้งดิวะ
เฮ้ย แป๊บนึง
เข้าแม่งแค่นี้
เคลียร์ได้แล้ว
ไม่ไม่เอา
เอา พี่โดนมาชนผมทำไม ตายเลยไหมเนี่ย เอายูก่อน ยูอยู่ไหนวะเนี่ย เออ เฉีย แป๊บนะทุกคน โอ้จะช่วยพวกคุณเอง อืม ไอ้หลวงพ่อกูแล้วก็พี่กู ก็อีกวะ เอาเหล้าอ่ะเฮ้ยไม่ไม่ไม่ นี่นี่เอางี้ดีกว่า ค่อยๆนะค่อยๆนะ <laughs> โอเค อ่าเกิดให้ทุกคน อืมผ่านโอเค สองเฮ้ยสามสองหนึ่ง ดูด เกิดแล้วไป
เกิดแล้วโว้ยแต่เลือดเหลือนิดเดียวนะ
เออ นิดเดียวนะ
อย่าอย่าทุบกันอีกนะ
ไอ้ยูเอา
ปุ๊ เจ๊
ไม่ขอโทษไอ้เหี้ย
อย่าทุบหลังพี่นะ
โอเคโอเค ไอ้ยูขอโทษ ไอ้เหี้ย
คุยกับพี่ไม่ได้กี่คำเลยเมื่อกี้ตายเลย
โคตรเหี้ยเลย หลวงพ่อ
โอ้ยพีซีเอาพีซีมานี่เออเอาพีซีฟัง
โอเคโอเค พีซีวางไปการ์ดจอ
อย่าอย่าทุบอย่าทุบพี่นะเหลือคนเดียวนะมึง
อย่า เออ
เจ๊หลบเร็ว
เหี้ย อุ้ยตัวนี้
ไปยุ่งเหี้ยอะไรกับกูไอ้สัส ไปว่าจุดขายอีกสองจุดอยู่ข้างหน้าแล้ว
ใช่ใช่
เข็นมาเข็นมา ระวังนะ
โอเคโอเค
ระวังกูเนี่ย
เออระวังพี่แหละเออ ทีเดียวตายแล้วนะรอบเนี้ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอจุดขายจุดแล้วลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮีย
ซ่อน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  ชิบหาย
อ้าแตกหมดไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย
โอ้ยเหี้ย
สวัสดียินดีต้อนรับเพื่อน
เลเวลหนึ่งใหม่
ข้างนอกสบายดีไหม
เออ ไอ้เหี้ย game over
ไม่เป็นไรเริ่มใหม่
ไม่ เออ
Last loser standing มาดิครับ
อะไรวะเนี่ย
อยากโดนหวดไหม
ไม่ ผมจะไม่ยอม
อยากโดนหวดไหม
ว่าฉันแล้ว ด้วยพลังแห่ง ด้วยพลังแห่ง อืม
เคยเจอเสลดเปล่าเคยเจอเสลดเปล่า
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยตายห่าเลย
เอ้ยที่โดนเลยวะ
ตายแต่
<laughs> ไม่มีทางพี่ไม่มีทางกับผมหรอก
มานี่
เอ้ย
มานี่ มานี่ไปไหนวะ
เอ้ย
เอ๊ะ
อืมอ้าว
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ย เย็ดแม่เออตายอยู่ดีไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตายอยู่ดี
King of Loser
คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้นะครับเนื่องจาก
ไอ้สัตว์
เอาละครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ
โดนทุกอย่างเลย
เพราะว่าวันนี้ก็มีแค่นี้แค่นี้เอา วันนี้คลิปก็มีแค่แค่นี้นะครับถ้าใครถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้
กดกวยกดไอ้โง่
วันนี้เป็นไงบ้างครับทุกคน
ไปละ
พี่พี่เป็นไงบ้างพี่วันนี้เอยูเป็นไงบ้างสนุกไหมพี่
ไม่ได้เล่นเหี้ยอะไรเลยสัตว์